เคยขับไปแล้วครั้งหนึ่งและกลับมาขับอีกรอบครับกับคันนี้เลย aion ut วันนี้ผมอยู่กับเขาแล้วน้องคันนี้น่าสนใจอย่างไรขับดีไหมใช้งานจริงบนถนนเป็นอย่างไร ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ รุ่นที่อยู่กับเราก็จะเป็นรุ่นท็อปนะครับสังเกตง่ายๆคือ มันเป็น two-tone นะครับแต่สี two-tone ตัวนี้ผมบอกเลยนะคุ้นๆมันคล้ายๆกับ Ora Good Cat เพราะมันเป็นสีเขียว Emerald Green นะครับกับหลังคาสีขาวนะแต่ว่าคันนี้มันมีจุดเด่นที่น่าสนใจนั่นก็คือ ตัวรถออกแบบดีไซน์ให้เหมือนตัวการ์ตูน ซึ่งไอตัวการ์ตูนที่เขาว่าเนี่ยคุณมันคืออะไรรู้ไหมมันคือ Angry Bird นี่ครับเพราะว่าตาหน้าเนี่ยถอดแบบมาเลยนะกับ Winkle Eyes นะครับก็จะเป็น DRL พร้อมไฟหน้านะครับตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับไม่ใช่ไฟตัดหมอกเลยนะเป็นไฟเลี้ยว ส่วนตัวรถก็จะมีความกลมๆโค้งๆมนๆคล้ายๆกับเจ้านกโกรดของเรานะด้านข้างก็จะเป็นล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วนะครับพร้อมกับยางเชาหยางนะสายยางก็ปกติทั่วไปเลย 215 55 17 หายางง่ายไซส์ยางสะดวก ตัวยางเชาหยางเนี่ยส่วนตัวผมว่า ยางมันยังไม่ดีมากเท่าไหร่ มันยังแบบเพียงพอแค่พอใช้งานอ่ะใช้งานอาจจะปี 2 ปีคุณก็เปลี่ยนได้เลยนะ ก็ไปหาเลือกซื้อยางที่มันดีๆกว่านี้นะครับ ในส่วนของตัวรถเนี่ยทางด้านข้างเขาจะมีคิ้วขอบล้อเป็นงานดำด้านแบบนี้นะครับรวมถึงชายล่างตรงนี้ที่เป็นงานดำด้านมานะจุดเด่นที่สำคัญของ aion ut ก็คือความเป็น 5 ประตูนะความเป็น 5 ประตูเนี่ยจริงๆมันมีรถหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะ MG4 เอยอะไรเอยแต่คันนี้มันจะดูแบบทรงมันจะกลมๆนิดนึงคุณจะนึกถึงอะไรรู้ไหมคุณจะนึกถึงรถอย่างมินิครับแล้วประตูก็เปิดได้ค่อนข้างกว้างนะครับ อย่างเช่น ประตูหน้า นี่เปิดได้กว้างอย่างนี้เลยขึ้นลงสะดวกมากนะครับ หรือจะเป็นประตูหลัง นะทางด้านหลังนะครับก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ Matrix Cubes นะครับซึ่งตัวไฟเนี่ยค่อนข้างสวยนะมันจะดูเป็นแบบเป็นโคมที่แบบเหมือนการ์ตูนนิดนึงนะครับแล้วก็ไอ้สี่เหลี่ยม4จุดเนี่ยมันจะล้อกับตัวไฟเลี้ยวทางด้านหน้านะครับช่วงท้ายมันก็จะดูแบบ แบนๆมีความกลมๆนิดนึงนะครับเพราะว่าท้ายของเขาเนี่ยถ้าดูไปดูมาเนี่ยบางทีคุณจะอาจจะนึกถึง Aion V ซึ่งตัวฝาท้ายนะครับก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลักนะครับแต่ไม่มีกรอบสปอยเลอร์มาให้แล้วก็ยังเป็น ฝาท้ายแบบไฟฟ้าด้วยนะเปิดมาแบบนี้เลยนะอาจจะช้านิดนึงไม่ทันใจแต่ก็ โอเคแหละสำหรับรถใช้งานนะครับวันนี้เราอาจจะรกนิดนึงนะเพราะว่าของเราเยอะนะครับเรามีทั้งหมวกกันน็อกมีทั้งกระเป๋า 20 นิ้วมีเป้อีก2ใบแล้วก็ขาตั้งกล้องนะครับแต่ว่าคุณจะสังเกตได้ว่าพื้นที่ในการใช้สอยมันเนี่ยค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะตรงนี้นะครับตรงกระเป๋ากล้องเราเนี่ยนะครับเป็นกระเป๋ากล้อง 20 นิ้วนะ นี่ แล้วมันวางได้แบบนี้เลยพอดีแบบเป๊ะๆเลยนะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณวางตั้ง ปึ๊บ แบบนี้ นี่เห็นไหมคุณสามารถเอากระเป๋า 20 นิ้ว 4 ใบใส่จุไว้ได้เลยนะครับแต่ถ้าคุณเป็นสายกิจกรรมนะครับคุณจะเห็นอยู่บ้างนะว่าเบาะนั่งเนี่ยมันจะเป็นพับแบบ 60-40 นะครับโดยด้าน 60เนี่ยมันอยู่ทางฝั่งขวาเอาละมาดูการโดยสารตอนหลังกันบ้างครับอย่างที่บอลบอกนะว่ารถคันนี้เนี่ยจุดเด่นของมันข้อหนึ่งก็คือประตูที่เปิดได้กว้างแล้วกว้างจริงๆนะกว้างมากๆนะครับซึ่ง ภายในห้องโดยสารตอนนี้ผมอยากให้ดูก่อนนะครับก่อนที่ผมจะขึ้นไปก็คือเรามีเบาะคาร์ซีทของนิวตันใส่ไว้นะซึ่ง เห็นไหมมันมีพื้นที่ในการวางขาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายครอบครัวใช้งานเนี่ยผมว่า aion ut เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีเพราะว่า รถเนี่ยนะครับมันมีช่วงระยะ wheelbase เนี่ยค่อนข้างกว้างแล้วคุณจะสังเกตได้ว่าขึ้นลงง่าย legroom เยอะนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะทีนี้ผมเองเป็นคนตัวใหญ่เนาะก็คงไม่ต้องอธิบายสาธยายมาก พอเข้ามาปุ๊บนะสิ่งที่คุณจะสังเกตก็คือ เบาะนั่งค่อนข้างมีความ comfort สูงมากนะครับคืออย่างน้อยที่สุด legroom เนี่ยเหลือเยอะมากนะครับอันนี้คือตำแหน่งที่เดือนเขาปรับเบาะนั่งไว้นะแล้วผมก็มานั่งได้อย่างสบายเลยตอนที่เราไปลองครั้งแรกเนี่ยนะครับถ้าใครได้ชมคลิปเนี่ยนะครับก็จะพบว่าผมแทบจะขับอย่างเดียวเลยไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยแต่งานเนี้ยพอได้ลองนั่งปุ๊บเฮ้ย legroom มันเหลืออันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ดีนะครับแล้วก็ เบาะนั่งหลังเนี่ยเขาก็จะมีช่องแอร์มาให้นะไม่ได้งกแต่ช่อง USB เนี่ยงกนิดนึงคือมี USB-A มาให้แค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับตรงกลางเนี่ยนะเขาก็จะมีนี่ครับที่เท้าแขนมาให้นะซึ่งเจ้าที่เท้าแขนเนี่ยก็จะมีที่วางขวดน้ำที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยทีนี้มาดูการโดยสารตอนหน้าครับตรงนี้นะครับบอกก่อนเป็นจอขนาด 8.88 นิ้วนะครับก็จอเล็กเนาะแต่ก็มีข้อมูลต่างๆที่คุณจำเป็นต้องรู้ครบครันครับส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นจอขนาด 14.6 นิ้วจริงๆแล้วเนี่ย aion ut เนี่ยสิ่งที่เขาพยายามแนะนำเนาะก็คือความเป็นรถกระจุกกระจิกเอาจริงๆนะผมกล้าพูดเลยมันเป็นรถที่ผู้หญิงชอบแน่นอนนะครับอย่างเช่น นี่ครับตรงเนี้ย บางคนอาจจะมองว่ามันก็แค่คอนโซลใช่ไหมมันเป็น knob ปกตินะคือคุณแบบอาจจะเอาไว้แขวนกระเป๋าถือแต่ว่ามันมีลูกเล่นที่ซ่อนอยู่นะครับก็คือนี่ครับ ถ้าคุณบิดปุ๊บ คุณจะมีช่องเก็บของอีก ซึ่งคุณสามารถใส่พวกแบบพูดตรงๆนะผู้หญิงก็จะมีอะไรครับมี เครื่องสำอางเป็นหลักใช่ไหมอันนี้ก็จะใส่มาได้เลยนะเอาไว้ตรงนี้เก็บไว้ได้เลยนะอันนี้ดีมากๆครับ ตรงนี้ที่เขาทำเมาส์ลงไปแล้วทำเป็นไอแลนด์ตรงนี้เนี่ยก็คือเพื่อให้คุณวางกระเป๋าได้ง่ายขึ้นนะครับไม่พอกระจกแต่งหน้า นี่มีไฟนวลๆแบบนี้มาให้ด้วยนะครับคืออันนี้เจ๋งมากนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่ฝั่งนี้นะครับมีฝั่งนี้ด้วย นี่ อีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ก็คือช่องเก็บของตรงนี้นะครับคือมันมีความลึกมากๆนะเนี่ยคุณดูมือผมนะดูแขนนะ ผมใส่ไปได้อย่างนี้เลย กลับมาที่ตรงหน้าจอตรงกลางนิดนึงแล้วกันนะครับ ตรงหน้าจอตรงนี้เนี่ย ผมบอกก่อนว่าสิ่งที่ดีของมันก็คือ interface มันง่ายนะ แล้วก็ฟอนต์ใหญ่นะ คืออย่างเช่นเราจะปรับรถเนี่ยนะครับเนี่ยคุณกดรูปรถปุ๊บเมนูลัดเข้ามาควบคุมปิดเปิดเนี่ยก็ได้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถ เลือก widget ได้นะเพื่อที่ว่าทำให้คุณเนี่ยนะครับใช้งานรถเนี่ยได้ค่อนข้างสะดวกขึ้นแต่โดยส่วนตัวเนี่ยเท่าที่ผมอยู่กับรถ 2-3 วันเนี่ยผมบอกเลยว่า interface มันเข้าใจง่ายใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากเกินไปเนี่ยนะ ซึ่งการที่เขาเอาทุกอย่างมาไว้ในจอเนี่ยข้อดีข้อหนึ่งก็คือ มันไม่มีปุ่ม คุณไม่งง เวลาคุณจะหาอะไรควบคุมอะไรเนี่ยคุณก็เข้ามาในจอได้เลย ข้อเสียมันเหรอ ข้อเสียมันคืองี้ อย่างเช่น คุณจะเปิดล็อก สมมติว่าคุณขับมาปุ๊บ เพื่อนอยู่ข้างหน้า คุณจอดรับเพื่อนปุ๊บเนี่ยคุณจะปลดล็อก ปลดยังไงต้องเข้ามาตรงนี้ครับ เข้ามาที่รูปรถ เข้ามาที่การควบคุมปิดเปิดแบบนี้ ซึ่ง ทำให้ขั้นตอนมันซับซ้อนไปหน่อย โดยส่วนตัวนะ ผมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้อาจจะต้องเป็นสิ่งที่ไอออนต้องไปคิดและปรับปรุงนิดนึงนะครับ นั่นรวมถึง พวกเนี่ยนะครับ พวก การเปิดปิดหลังคาพาโนอย่างเนี้ย ผมจะเปิดปิดหลังคาพาโน ตอนแรกผมก็หานะ เฮ้ยมันอยู่ไหน มันหาไม่เจอสวิตช์มันอยู่ไหน สุดท้ายต้องเข้ามาในนี้นะครับ เพื่อมาเปิดหรือปิดนะ ก็อาจจะลำบากคุณลองดูขั้นตอนนะครับ สมมติผมอยู่หน้าหลัก ผมกด1ทีนะครับ เข้ามา แล้วถ้าเกิดคุณไม่ได้อยู่เมนูนี้ คุณต้องกดอีก1ทีเท่ากับประมาณ 2-3 ขั้นตอนก่อนที่คุณจะได้ใช้งาน เบาะนั่งอันนี้เป็นจุดที่ดีมาก ผมชอบมาก เพราะว่าเบาะมันค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะ ผมเป็นคนตัวใหญ่ไซส์หมีแล้วคุณดูดิ ไอออนเขาไม่งกที่รองนั่งนะคุณนี่ลองมาให้เกือบถึงต้นขาเลยนะ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ทั้ง2ด้านด้วย แล้วก็แถมนะ ยังมีในส่วนของเบาะระบายอากาศด้วย ก่อนที่ผมจะเริ่มก็ฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง Ridebuster เราไว้ด้วยนะ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับสำหรับทุกการติดตามนะครับ aion ut ส่วนตัวผมมองว่าตัวรถเนี่ยมันเป็น city car ก็หมายถึงรถเน้นใช้งานในเมืองเป็นหลักนะ ถามว่าคุณจะไปเดินทางไกลได้ไหมก็ตอบว่าได้แหละ ใต้เรือนร่างของรถคันนี้นะครับ 1 เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้า นะพละกำลังของขับของเขาสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 210 นิวตันเมตร ซึ่งมันไม่ใช่ตัวเลขที่เยอะมากสำหรับคนที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงจากรถสันดาปแล้ววันนี้ฉันบอกว่าฉันอยากจะได้รถยนต์ไฟฟ้าสักคันมาซื้อรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้บอกเลยคุณมาได้เลยนะซึ่งจริงๆไอออนเนี่ยเขาทำรถแบบนี้มาจากรุ่นสู่รุ่นอยู่แล้ว คือเขาไม่ได้เน้นเรื่องแรงบิดมหาศาลเขาเน้นเรื่องความเป็นเหมือนก้ำกึ่งระหว่าง รถสันดาปกับ รถยนต์ไฟฟ้านั่นเองนะเท่าที่ผมขับเนี่ยผมบอกก่อนจากที่ผมได้ลองเนี่ยนะครับ aion ut เนี่ย อัตราเร่งของมันอะค่อนข้างเหลือนะแล้วจริงๆรถเนี่ยมันมี4โหมดนะครับก็คือ สปอร์ต สบาย eco แล้วก็โคตร eco นะแต่โคตร eco เนี่ยคือคุณต้องใช้ eco ร่วมกับโหมดโคตร eco นะแต่ซึ่งเอาตรงๆคือถ้าเกิดคุณไฟเหลือไม่ได้ต่ำมากจริงไม่ต้องไปใช้หรอกครับโหมดนั้นน่ะไม่ได้จำเป็นเลยเนาะเท่าที่ขับเนี่ยนะ กำลังของมันเนี่ยเหลือ นะตัวรถมันอาจจะยาวประมาณนึงอาจจะหนักประมาณนึงแต่ก็เหลือเพียงพอต่อการใช้งานอย่างเช่นผมอยู่ 80 ตอนนี้นะครับแล้ว ก็กำลังจะเร่งขึ้นไปเป็น 120 สัก 3 2 1 นี่ 80 ถึง 120 4.82 วินาทีเท่านั้น ถือว่าเป็นตัวเลขที่รับได้นะรับได้กับเรื่องของอัตราเร่งนะครับแต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าแล้ว0ถึง100เท่าไหร่พี่ 3 2 1 หมดสบายครับ ย่ำ 100% ออกตัว นี่ครับ0ถึง100เพียง8วินาทีเท่านั้นเรื่องต่อมาก็คือช่วงล่างนั่นเองนะคือเจ้าคันนี้เนี่ยนะครับช่วงล่างของมันเนี่ยก็จะเป็นช่วงล่างที่เรารู้จักกันดีก็คือด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson strut นะครับด้านหลังเป็นแบบ torsion beam ถามว่าขับจริงเป็นยังไง เอาตรงนะมันเป็น torsion beam ที่ผมว่าค่อนข้างนุ่มและอาจจะนุ่มเกินไปด้วยนะคือปกติในรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำช่วงล่างมาค่อนข้างติดแข็งนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าพละกำลังมันเยอะมากแต่เนื่องจากว่าไอออนเนี่ยเขาไม่ได้ทำรถที่มันมีพละกำลังเยอะขนาดนั้นสิ่งที่ได้ตามมาก็คือความนุ่มสบายนะอย่างตอนนี้เราขับอยู่ในโหมดสบายแล้วขับอยู่บนถนนผืนลาดยางเนี่ยนะครับคุณจะสังเกตได้ว่ารถมันมีการแกว่ง เห็นไหม แต่มันไม่ใช่ไม่ดีนะแต่มันเป็นปกติของคำว่ารถนุ่มนะครับเนี่ยมันจะมีการแกว่งอยู่บ้างๆนะครับอย่างตอนนี้เรากระเทือน สบายหลังอันนี้ชอบมากอันนี้ผมว่า work นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอเวลาเราขับไปเนี่ยนะด้วยความว่าความ comfort มันเยอะเนี่ยนะผู้โดยสารก็ค่อนข้างสบายนะอย่างใครที่เป็นสายครอบครัวมีภรรยามีลูกต้องการรถไฟฟ้าคันหนึ่งที่ไม่ได้รู้สึกกระแทกกระเทือนเกินไป ช่วงล่างของ aion ut ตัวนี้ผมว่าจบนะแต่ว่าข้อเสียของมันหรอก็คือขับไม่สนุก เพราะว่าอะไรมันมีอยู่2ส่วนด้วยกันหนึ่งคือช่วงล่างนุ่มเนี่ยมันมาพร้อมกับความย้วยไอ้ความย้วยเนี่ยแหละมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเวลาคุณขับสมมติว่าขับด้วยความเร็วเนี่ยมันจะต้องแข็งขืนหน่อยนะคุณจะต้องแบบ ใช้ทักษะกับมันเยอะขึ้นต้องอินพุตไปเยอะขึ้นคุณจะเครียดกับการบังคับควบคุมรถอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือด้วยความยาวของตัวรถ4 เมตร 2เนี่ยจริงแต่ว่าแม้ว่ามันจะดูแล้วเป็นขนาดที่ไม่ได้ต่างจาก MG4 มากแต่พอคุณขับจริงเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นรถตูดยาวทางด้านการบังคับควบคุมนะครับพวงมาลัยคันนี้จะเป็นพวงมาลัยที่ค่อนข้างมีระยะฟรีน้อยนิดนึงคือมันขัดกับบุคลิกของช่วงล่างนิดนึงคือช่วงล่างเนี่ยมันนุ่ม แต่ว่าพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างจะคมอยู่ประมาณนึงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโหมดสบายนะคุณเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถวอกแวกกับพวงมาลัยได้เลยนะ ยิ่งถ้าเกิดคุณใช้โหมดสปอร์ตนะโดยเวลาเราใช้โหมดเนี่ยนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะแต่เข้าใจว่ามันเซตได้เพราะว่ามันมีปุ่มรูปดาวตรงนี้หลังๆเขาพยายามให้มาคุณต้องเข้ามานะครับปุ๊บแล้วคุณต้องกดไปที่ การใช้พลังงานแล้วคุณถึงมาตั้งค่าการขับขี่นี่ขอตั้งเป็นโหมดสปอร์ตให้ดูนะ ตัวพวงมาลัย จะมีน้ำหนักมากขึ้น แล้วก็ จะไวขึ้น อย่างชัดเจนแต่มันเรียกความหนืดมากขึ้นซึ่งผมก็งงอันแรกอะเบาแต่คมแต่เนี้ย มีความหนืดก็คือให้มันช้าลงใช่ไหมแต่ว่าคมขึ้น แต่สิ่งที่คนได้ก็คือเวลารถไปมันไปทั้งก้อนครับแบบนี้เห็นไหมสมมุติเราขับใช่ไหมปึ๊บเราจะเปลี่ยนไปเลนซ้ายนะครับปั๊บ เนี่ยรถมันจะไปทั้งก้อน ข้อดีคือคุณจะไม่รู้สึกว่าตูดมันยาวอันนี้เป็นเรื่องที่ดีส่วนโหมดประหยัดเนี่ยมันก็จะเป็น feel เดียวกับโหมดสบายนะครับไม่ได้ต่างกันแต่ว่าเพียงแค่ว่า แนวการเซตของการตอบสนองของขาคันเร่งเนี่ยนะครับตัวคันเร่งเนี่ยอาจจะน้อยลงนะมันจะไม่สู้โหมดสบายนะครับแล้วก็ในเรื่องของ regen ปรับได้3ค่าเนาะปิดอ่อนกลางนะแต่ผมมาใช้กลางผมว่าดีแล้ว อ่อนเนี่ยผมว่า มันไหลเยอะไป เนี่ยมันไหลเยอะไปนะแต่ปิดอันเนี้ยเป็นสิ่งที่บางแบรนด์ไม่ให้แต่ผมว่าไอออนน่ะดีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือบางทีคุณมีญาติผู้ใหญ่ขึ้นมาในรถใช่ไหมครับแล้วเขาเป็นคนเมารถง่ายเงี้ยสมมุติว่าคุณขับเนี่ยคุณอาจจะชินกับการมีรถ regen ขับปุ๊บยกเท้าปุ๊บรถเบรกชะลอแต่ว่าสำหรับผู้ใหญ่บางคนเนี่ยมันมีการเขาเรียกว่าการผกผันนะ งึบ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 อย่างเงี้ยแม้แต่ให้อ่อนเนี่ยนะปุ๊บ ขับปุ๊บยกเท้า มันก็ยังมีบ้างนะแต่ปิดปุ๊บเนี่ยรถมันจะเป็น feel เหมือน coasting เหมือนรถสันดาปเลยสมมติว่าขับปั๊บปุ๊บยกขาคันเร่ง ไหลเลยแบบนี้เลยเฮ้ยซึ่งอันเนี้ยผู้ใหญ่จะชอบแล้วผมว่าดีเรื่องสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะพูดไหนๆก็ได้รถคันนี้มาขับแล้วนั่นคือเรื่องการเก็บเสียงนั่นเองนะการเก็บเสียงของ aion ut เป็นอย่างไรหรอ ก็พอถูไถนะมันอาจจะไม่ได้ประเสริฐมากเพราะรถมันราคาแค่ไม่ข้าม 700,000 นะคุณแต่ว่าสิ่งที่ผมสังเกตจับสังเกตได้เนี่ยคือ เวลาเราขับแบบนี้นะตอนนี้ผม cruising speed อยู่ประมาณ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะครับเสียงที่ดังเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะมาจากช่วงล้อนะคือล้อไร้ยางเนี่ยจะดังมากกว่าข้างบนคือผมเข้าใจว่าหนึ่งด้วยทรงรถที่มันค่อนข้างกลมเสา A ก็ไม่ได้ชันมากมีความโค้งช่วงนี้อะไรเงี้ยนะก็ถือว่าเขาทำการเก็บเสียงช่วงบนเนี่ยมาได้ดีนะอ่ะอยากผมจะเพิ่มความเร็วไปให้คุณดูนะเป็นความเร็วสักประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสียงลมเริ่มมีบ้าง แต่ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ อย่างหนึ่งที่สังเกตคือไอ้หลังคา panoramic เนี่ยนะครับด้วยความว่ามันเป็นหลังคากระจกเนี่ยมันเลยทำให้ เราเนี่ยรู้สึกว่ามันมีเสียงลมดังอยู่ตรงนี้นะมันจะมีอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้
วันนี้กับ aion ut ผมบอกก่อนว่านี่คือ City Car ไฟฟ้าที่หลายคนให้ความสนใจและทุกวันนี้ผมก็เห็นมันบนท้องถนนเยอะมากครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ Aion ขายดีเลยก็ว่าได้นะ จุดเด่นของ aion ut เหรอถ้าถามผมนะ ผมว่ามันคืองานดีไซน์ที่ถูกใจคุณผู้หญิงแน่นอนนะครับ ตัวรถที่ค่อนข้างออกแบบมาให้นั่งสบายขับสบาย perform อาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ก็ไม่ได้ล้าหลังเกินไป พละกำลังพอมี แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือ แบตเตอรี่ที่เดินทางได้มีระยะตามที่หลายคนต้องการในราคาไม่ข้าม 700,000 บาท ภาพรวมมันจึงเป็นรถที่ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคา และเหมาะมากกับคนที่มองหา EV สักคัน รถคันนี้มีจุดอะไรที่ผมไม่ชอบบ้าง แน่นอนในแง่ของความเป็นสายสมรรถนะ ชอบขับรถช่วงล่าง ผมอยากให้มัน firm กว่านี้นะช่วงล่างคันนี้มันย้วยไปอีกอย่างหนึ่งคือ พอรถมันมีความรู้สึก ว่ายาวตัวมันยาวประมาณ4เมตร2ก็จริง แต่ถ้าเทียบกับ MG4 ของผม ซึ่งมันก็4เมตร2เหมือนกันเนี่ย ผมรู้สึกว่าความคล่องตัวของ aion ut เนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าเยอะมากสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Ridebuster ครับ อย่าลืมกระแทก Subscribe เราไว้ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ